ก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็มีขวานหนองบัวนะครับชุดด้ามไม้ประดู่นะครับ ก็คมกว้างก็อยู่ที่ โดยประมาณนะครับ 3.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ยาวรวมด้าม14 นิ้วนะครับ เป็น ด้ามไม้ประดู่9เล่มนะครับแล้วก็จะมี ด้ามไม้สาทรนะครับ1เล่มนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมา เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เล่มแรกนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ด้ามมันจะมีอยู่2ทรงนะครับ มันจะมีทรง งุ้มๆลงมานะครับแล้วก็ทรงติดเป็ดนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับไม้ประดู่ครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ เล่มนี้ขาย600 บาทนะครับเพราะว่า หัวจะ บิดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหัว รูมาจากที่นู่นมันเบี้ยวมานะครับก็เลยขาย600รวมส่งนะครับ การใช้งานไม่มีปัญหานะฮะไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ คมทดสอบแล้วนะครับ ก็เล่มที่2นะครับ600 บาทเล่มนี้จะเป็นกระพี้เยอะนะครับ ก็ ให้ในราคา600รวมส่งนะครับ ท่านใดชอบติดกระพี้นะครับ กระพี้ก็แข็งเหนียวเหมือนกันนะครับ นะฮะเล่มที่3นะครับเล่มนี้ก็600นะครับ นี่นะครับ600รวมส่งครับ เล่มที่4ครับผม เล่มที่4 650 บาทนะครับ เล่มนี้จะตำหนิน้อยนะครับ เนี่ยนะ เล่มที่5นะครับ ก็ สวยไปอีกอย่างนะครับ650นะครับเรามาดูแถวบนนะครับ แถวบนไล่ตั้งแต่เบอร์6นะครับ เบอร์6ก็650 บาทนะครับ อันนี้กระพี้ส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนปลายสวยนะครับ เหนียวนะครับกระพี้ นะฮะกำลังเหมาะมือนะครับ650รวมส่งครับผม เล่มต่อไปครับ เล่มนี้จะเนื้อเยอะหน่อยนะครับติดกระพี้หน่อยนะครับ ก็650ครับ แถวบน650หมดเลยนะครับก็ ยกเว้นเล่มเดียวนะครับสัตว์ไม้สาทรนะครับผมขอเพิ่ม50 บาทนะครับราคารวมส่ง เล่มที่8นะครับ เล่มนี้ กระพี้น้อยมากครับ เนี่ยมีแค่นี้ฮะ นะครับ ด้านนี้จะอวบๆหน่อยนะ ก็เบอร์9นะครับ เบอร์นี้ไม่มีกระพี้เลยนะครับ สวยมากครับเล่มนี้ออกมีติดปลายนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับก็แอดไลน์มาได้นะฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเบอร์10ครับไม้สาทรนะครับ เล่มนี้700 บาทครับผมราคารวมส่งครับ เนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู คมนะครับ รับคมไปแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับอันนี้เบอร์1นะครับที่ว่า หัวจะบิดหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผมทำคมไว้ทุกเล่มนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสับไม้ดูครับ นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบฟันไม้ดูนะครับ ผมจะใช้เบอร์1นะครับ ที่ว่าตัวมีตำหนินะครับจะให้ทุกท่านรู้ว่าใช้งานได้จริงนะไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ ในเบอร์1นะครับ ไม้แห้งสนิทนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม้สวยนะครับ ไม้สวยเสียตำหนิที่หัว บิดนิดนึงนะฮะรูไม่ตรงนะครับ รูขวานไม่ตรงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อ